สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมา ลองสตาร์ทรถเกี่ยวนะครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ เอาหม้อแบตนะครับ รถจอดจั่งซี้เราเอาหม้อแบตมาใส่กับรถกระบะนะครับ แบตมันจั่งสิบ่ได้เสื่อมครับ เดี๋ยวสิได้ย้าย มาใส่ครับ ย้ายจากรถกระบะมาใส่รถเกี่ยว ครับ บ่ใส่นี่ก็คือเดี๋ยวแบตสิเสื่อมเนาะครับ เพราะรถมันจอดไว้ซื่อๆนะครับ อันนี้ก็สิมาลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ เดี๋ยว เอาย้ายหม้อก่อนครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ใส่เรียบร้อยครับ ก็สิมาลองสตาร์ทเบิ่งครับ สตาร์ทก็สิ ตามความเป็นจริงมันก็อาจสิสตาร์ทยากเนาะครับ เพราะว่ามันรถมันบ่ได้สตาร์ทซุมื้อครับ ถึงแบตมันสิ ถึงแบตมันสิได้ใช้เนาะครับ ความคิดของผมมันก็สิ จั่งว่าครับ รถมันบ่ได้สตาร์ท ดู๋แหมครับ สิมาสตาร์ท มาลองเบิ่งครับมันสิได้ใช้เวลาโดนบ่ แต่ว่าครั้งแรกผมว่าน่าสิบ่ติดครับ สตาร์ทติดแล้วครับ ใช้เวลาสิบกว่านาทีครับ แต่จังว่ามันรถมันบ่ได้สตาร์ทเป็นสองสามเดือนละ สองสามเดือนแล้วบ่ได้สตาร์ท มันก็เลยสิสตาร์ทยากนะครับ ค่าดีก็นี่ก็ ดีที่สุดก็สตาร์ทอาทิตย์ละเที่ยครับดีที่สุด แล้วของผมบ่ได้เฮ็ดแล้วครับ มันก็เลยสตาร์ทยากใช้เวลาแน่นะครับ แต่ว่าถ้าเราจอดที่แม่งสิดีที่สุดนี่ก็คือสตาร์ท เอามาสตาร์ทอาทิตย์ละเที่ยนะครับ พอให้เครื่องมันได้ทำงาน